รอฮีมวันนี้เรามาเจอกับตัวดาน ซึ่งตัวดานที่เราเห็นอยู่ณณขณะนี้ก็คือดานฟัตฮะ อ่านว่าดานดาดานดา เวลาสะกดคือเรียกตัวดาน แล้วก็ใส่บาริสฟัตฮะแต่ไม่ต้องเรียก อาสระของมัน แค่อ่านว่าดานดา ดานดาสระอาดอเด็กสระอาดานดา ดานดา ดานดาต่อไปก็จะเจอกับตัวดานเช่นเดียวกันแต่สระฟัตฮะกลายมาเป็นสระกัสรอซึ่งสระกัสรอจะออกเสียงสระอีดานดี เหมือนเดิมนะครับดานดาแต่เปลี่ยนมาเป็นดีสระอีดานดีดานดี ดานดี ดานดี ต่อไป ตัวดานเช่นเดียวกันแต่ว่ากลายเป็นสระดัมมะซึ่งสระดัมมะก็จะอยู่ด้านบนคล้ายกับตัววาวตัวเล็กๆเวลาอ่านเราจะอ่านว่าดานดูดานดูเป็นการสะกดการสะกดก็คือการเรียกอักษรของมันเช่นเดียวกันแต่ใส่สระเข้าไปโดยที่ไม่ต้องเรียกสระดานดู ต่อไปทั้งดานดาดานดีดานดูเขียนเหมือนกันแต่ แต่เสียงไม่เหมือนกันเพราะเพราะว่าสระทำให้เสียงนั้นแตกต่างจาก แตกต่างกันก็คืออ่านว่าดานดาดานดีดานดูดาดีดู หากว่าอ่านแบบไม่สะกดก็คือดาดีดูใส่สระเข้าไปดาดีดู ดาดีดูหากว่าเราสะกดก็คือเรียกอักษรดานดาดานดีดานดูดาดีดูดาดีดูดานดาดานดีดานดูดาดีดูชี้เวลาเราชี้เราก็ต้องชี้ตัวดานแล้วก็พออ่านว่าดาชี้ที่บาริสดานดาดานดีดานดูดาดีดูอีกทีดาดีดูต่อไปก็จะเจอกับตัวซาน นะครับ